สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Tom review นะครับ วันนี้พามาเดินงาน บางใหญ่แฟร์และงานกาชาดนะครับ งานจัดวันที่ 23 ถึงวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ครั้งที่ 27 ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเดินในงานดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเดินไล่ไปเป็นฝั่งๆนะครับ ร้านยำลูกชิ้นครับ หางหมูอบโอ่งครับผม
120 บาทครับ งั้นไปด้วยกัน
ปูนาย่างครับ นี่ก็เป็นร้านปลาหมึก ร้านข้าวหลาม ร้านลูกชิ้นครับ
สวัสดีจ้ารับไปไหนดี
ครับ ชุดเล็ก50ชุดใหญ่101นะครับ ขนมลาครับ ก็งานจะมีวันที่ 23 ถึงวันที่ 1 มิถุนายนนะครับผม ร้านแมลงทอดครับผม ตอนนี้ผมมายังหัวค่ำอยู่ก็คนยังไม่เยอะนะครับ ถ้ามืดๆหน่อยก็คนน่าจะเยอะกว่านี้ ครับ มีร้านนกกระทาด้วยครับ ขนมปังแลบลิ้นครับผม ไข่ปลาหมึกทอดครับ
กันได้นะคะ
เลดองสามข้าวทุกกล่องเลยจ้า ซีฟู้ดแถมฟรีจ้า
ทะเลดองครับ ขนมหม้อแกงครับผมอันนี้ เป็นพวกของใช้ครับ ร้านยำนะครับผม
ได้นะจ๊ะเขาเก็บมาจ้า
ข้าวเกรียบครับผม
ได้จ้ะอร่อยครับมีหลายรสน้ำพริกเผาตักเลยครับ อร่อยพี่ชิมได้จ้ะ
ครับ
เขาเก็บปลาของแท้นะครับชิมได้เลยจ้า
จอปูครับ ขาหมูเยอรมันครับ มีเค้กลูกมะพร้าวนะครับ
ทำสดเลยว่ะ
ทำสดๆใหม่ๆครับ จากเตาเลย มะม่วงน้ำปลาหวานครับ ร้านบาร์บีคิว นี่หม่าล่าครับ เป็นมะม่วงหิมพานต์ครับผม ขนมบ้าบิ่นครับ ทำกันใหม่ๆเลยนะครับผม ทุเรียนก็มีนะครับ ไข่ปลาหมึกย่างครับ หมูสะเต๊ะครับผม ซูชิครับ ไข่หมึกทอดครับผม วันนี้น่ากินครับ หมึกกระตอยทอด เกาลัดครับ บะหมี่เกี๊ยวครับห่อละ35ครับ3ห่อ100ห่อหมกครับ
ของเราสดใหม่ทุกวันเลยจ้า
ไดฟูกุครับ ก็ของน่ากินหลายอย่างเลยนะครับ ขนมเบื้องครับผม ถังหูลู่ครับ เดี๋ยวผมน่าจะไปโดนหมึกกระตอยหน่อยครับดูแล้ว นี่ไข่หมึกทอดครับ ครับ ขาหมูเยอรมันครับ นี่เจ้าดังนครปฐมนะครับ หางหมูครับ หมูกรอบ ขาหมูเยอรมัน
ครับจ๋า ร้อนๆไม่ใหม่ทางนี้เลยพี่ร้อนๆครับดูก่อนได้เลยมีหลายอย่างให้เลือกเลย
ปากเป็ดครับ นี่ หมูกระทาครับย่าง ไข่ปลาหมึกทอดครับ คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ ทีแรกคนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
แวะได้นะพี่แวะได้ชิมได้ก็เลยนะครับได้นะครับ
โอ้แต่วันนี้ร้อนอบอ้าวเหมือนกันนะครับ ข้างนอกฝนตกเหมือนกันแต่ตกไม่แรงครับ
เกาหลีจะไว้อ้วนได้นะครับ ร้อนเลยสวัสดีพี่
มาก็ลองครับ ครับ ร้านนี้อร่อยนะครับผมเคยซื้ออยู่ ซื้อให้ลูกป่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาถึงร้านโรตีสายไหม
ใช่ ร้านนี้อร่อยครับผมเคยทานแล้ว มาก็ลอง
35 3ถุงร้อย35 บาท3ถุงร้อย ชุดใหญ่ๆ60 บาท
ปลาหมึกย่างครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ งานกาชาดครับจับรางวัลนะครับ
ออกรางวัลแล้วนะครับจักรยานไฟฟ้านะครับออกแล้วนะครับเรียนเชิญครับ20 บาท 20 บาทเลขเข้ามาครับ นะฮะเลขเข้ามาครับหนูเอาเท่าไหร่ลูกบอกได้เลยคุณพ่อจัดการให้ นะครับ
บอกแล้วว่าของเราใส่เด็ก ให้เด็ก
ใส่จริงให้จริงนะครับ
หมูทอดนมสดครับ นี่เป็นแมลงทอดครับ
พอเป็นใจ แต่จะให้ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่อง
ทาไข่ครับผม
อาศัยว่าความรักนี้ เรามัน ปีหนังมา
ลาซานญ่านะครับ หอยทอดครับผม ร้านข้าวเกรียบครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเราเดินดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ร้านเกาลัดครับ
ชุดใหญ่
ก็ มาเที่ยวกันได้นะครับ
ครับสวัสดีครับมาถึงร้านโรตีสายไหมมรดกพ่อหอมกันแล้วโรตีสายไหมมรดกพ่อหอมชุดละ35
ของกินเยอะครับ
บาท35 3 ถุงร้อย
นี่เป็นพวกเคสมือถือครับ อุปกรณ์โทรศัพท์ เสื้อผ้า ของใช้ก็มีนะครับ ไม่ใช่มีแต่ของกินอย่างเดียว
แวะก่อนได้เลยจ้าถุงเท้าวันนี้ลดราคาพิเศษ10 บาท10 บาท
ฝั่งนี้ส่วนมากจะเป็นของใช้ครับ เสื้อผ้า
หรือว่าเราจะเล่นไหม
ดีไหม วันแรกวันแรกวันแรก
ยางมันเลี้ยวไปนู่น
ฝั่งนี้จะเป็นของใช้ยาวเลยนะครับ
เป็นตัวทาก็ได้นะครับไล่แมลงสาบแมลงกินผ้าได้ เดินแล้วฮะเดี๋ยวพอออกจากเดินตรง
ก็ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็นพวกของใช้ทั้งหมดเลย อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะครับ งานมี 23 พฤษภาถึง 1 มิถุนายนนะครับ จัดอยู่ศูนย์ราชการบางใหญ่นะครับ งานบางใหญ่แฟร์และงานกาชาดครับผม
ได้นะครับน้ำปั่นนมปั่นวิปปิ้งครีมครับพี่สั่งได้เลย
ได้ครับพี่เอาอะไรดีจ้าแวะก่อนเลย จบไหมครับจากว่าหมูแดงไหมจ้าแวะเลยจ้า
หมูยออุบลครับ เป็นร้านซี่โครงบาร์บีคิวนะครับ ก็เดี๋ยวผมเดินจะสุดแล้วครับ ไปถึงทางออกแล้ว ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ